สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับผมเก่งบนพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็เนื่องในวันนี้นะครับเนาะเป็นวันไหว้ครูนะครับหลวงพ่อกวยนะครับเนาะสิบสอง สิบสองเมษายนนะครับก็คือวันละสังขารแล้วก็ วันมรณภาพท่านนะครับเนาะนี่นะครับเนาะ ก็เนื่องในวันไหว้ครูหลวงพ่อกวยนะครับเนาะหรือปีใหม่ไทยนะครับเนาะวันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ มาชมมาส่องนะครับเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยหลังพระสิวลีนะครับเนาะ เป็นพระเครื่องของท่านกันนะครับผมนี่ นี่นะครับเนาะ ก็ดูนะครับเนื้อหานะครับผงน้ำมันนะครับดูนะ นะครับดูให้เป็นผงน้ำมันแล้วก็ดูคราบไขความเก่านะครับ นี่นะครับเนาะ นี่นะพี่นะครับดู ผงน้ำมันนะครับแล้วก็ไขผงน้ำมันนะพี่นะ นี่นะ นะครับก็เพิ่งได้มาใหม่นะครับผมนี่ นี่นะนะครับเดี๋ยวเราก็มาลงกล้องส่องกันนะครับเนาะ ดูนะครับเนาะพิมพ์นะครับเนาะอย่างเรารู้แล้วล่ะนะครับเนาะ พระสมเด็จนะครับหลังพระศิวลีแล้วก็ดูนะครับเนื้อหาของผงน้ำมันนะครับ ของท่านนะครับน่าจะเป็นผงน้ำมันนะครับเนาะ แล้วก็ธรรมชาติของผงน้ำมันนะครับ ผงน้ำมันจะเป็นออกขาวนวลๆอย่างนี้แหละนะครับเหลืองอ่อนๆนะครับเนาะนี่นะครับเนาะ นะครับ แล้วเราก็นะครับมาดูแนวทางการเล่นหานะครับผม นี่นะครับก็ไม่ต้องอะไรมากมายก็ดูในหนังสือเลยแล้วกันนะครับเนาะ เห็นไหมครับ เนี่ยธรรมชาติของผงน้ำมันนะครับจะเป็นขาวเหลืองอ่อนๆนะครับเนาะ นี่นะครับจะมีทั้งนี่นะพี่นะ จะมีทั้งศิวลีอย่างนี้นะครับแล้วก็ศิวลีอย่างนี้เห็นไหมครับ นะครับ จะเป็นผงน้ำมันนะพี่นะ ขาวๆเหลืองๆก็แล้วก็จะมีไข่เห็นไหมครับไข่ผงน้ำมันนะพี่นะ นี่นะนะครับ นี่ดูให้ดีนะครับเนาะ ไข่ผงน้ำมันก็คือธรรมชาติความเก่านั่นเองพี่นะดู เห็นไหมครับดูไข่ผงน้ำมันนะพี่ เนี่ยดูองค์บนนะพี่นะ นี่นะพี่ เห็นไหมครับ จะเป็นไข่ขาวปกคลุมนะครับก็คือธรรมชาติความเก่านั่นเองนะครับหรือ เนี่ยนะครับธรรมชาติความเก่าของผงน้ำมันนะครับเนาะ เห็นไหมครับคราบไข่ขาวปกคลุมนะครับเนาะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยดูด้านหลังไข่ขาวปกคลุมนะครับเนาะเนี่ย เนี่ยนะครับธรรมชาติของผงน้ำมันนะเฮ้ยนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็นะครับเนาะ ก่อนที่นะครับ จะมาลงกล้องส่องกันนะครับ ก็ขอนะครับเนาะ พูดคุยกันนิดนึงนะครับเนาะเป็นข้อ สังเกตเป็นข้อฉุกคิดแล้วกันนะครับเนาะ ว่าสำหรับคนที่นะครับเนาะ เล่นพระนะสะสมพระนะครับนะว่าจะไปทางไหนนะครับเนาะ เป็นข้อฉุกคิดนะครับที่ผมขอพูดเสริมให้นะครับเนาะนะครับ ดูวงการพระเครื่องบ้านเรานะครับเนาะ เซียนนะครับเซียนอยากจะซื้อพระชาวบ้านเห็นไหมครับ อาจารย์บออาจารย์พอนะครับ หลายๆอาจารย์นะครับ เขาถึง ให้ ชาวบ้านนะครับให้ชาวบ้านเอาพระไปขายเขาถูกไหมครับเอาพระไปปล่อยให้เขาแล้วก็มีการถ่ายทอดสดนะครับ เซียนอยากซื้อพระชาวบ้านครับแต่อย่างเราคนสะสมพระกลับอยากซื้อพระเซียน เห็นไหมครับ คุณดูให้ดีนะครับนะว่าพระดีพระแท้มันอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับเนาะ นะครับทำไมเราทำไมเราถึงเอ๊ะทำไมเราจะซื้อซื้อพระเซียนทำไมเราไม่กล้าซื้อพระชาวบ้านครับ เพราะอะไรอ๋อเราดูไม่เป็นนะครับ แล้ว เราดูไม่เป็นทำไมเราไม่ศึกษาล่ะครับถูกไหมครับเซียนเขาก็ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิดผมพูดถูกไหมครับ นะ นะครับมันไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิดหรอกครับลองไปถามเขาดูนะครับมันข้อพิสูจน์ได้ครับนะครับไปถามบออาจารย์ทออาจารย์รออาจารย์อะไรก็ได้นะครับห้างบรรพันทิพย์นะครับไปถามทุกอาจารย์ นะครับเป็นตั้งแต่เกิดเลยไหมนะครับ ถูกไหมครับมันไม่มีใครเป็นตั้งแต่เกิด นะครับถ้าใครพูดว่าเป็นตั้งแต่เกิดคุณก็ต้องรู้แล้วมันโกหกถูกไหมครับ นะอันนี้มันคือสัจจะความจริงนะครับสัจจะความจริงก็คือนะครับตามหลักพุทธศาสนานะครับให้อยู่กับความจริงให้อยู่กับปัจจุบันนะครับอย่าไปเสียใจกับอดีตอย่าไปพะวงกับอนาคตให้อยู่กับความจริงถูกไหมครับอยู่กับความจริงก็คืออยู่กับปัจจุบัน ถูกไหมครับ เล่นพระเอาคำสอนท่านไปด้วยครับนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็นะครับ บางคนนะครับเนาะเซียนนะครับซื้อพระชาวบ้านนะครับ แต่นะครับพูดจังนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับเก็บพระรุ่นนี้สินะครับมันจะมีราคาต่อไปมันจะแพงต่อไปมันจะขึ้นนะครับ ถูกไหมครับ อ่าต่อไปจะหาไม่ได้แล้วนะจะขึ้นนะนะครับผมย้อนถามเช่นเคยครับ ทำไมเขาไม่ซื้อกันเองล่ะครับ ถูกไหมครับห้างบนบันทิพย์มีเป็นร้อยๆตู้ถูกไหมครับ ก็ซื้อกันเองสิครับก็รู้นี่ว่ามันจะขึ้นถูกไหมครับ เหมือนทองอ่ะนะครับใครๆก็รู้ว่าจะขึ้นถูกไหมครับคนมีกำลังเงินเขาก็ซื้อทองเพราะมันขึ้นแน่ถูกไหมครับ มันไม่เห็นต้องโปรโมทเลยอ่ะ ถูกไหมครับเพราะมันขึ้นเป็นกราฟอยู่แล้วพี่นะครับมันขึ้นเป็นกราฟขึ้นมาตลอดอยู่แล้วนะทองนะนะครับ ตอนผมจำความได้ผมทันอยู่นะยุคสามพัน สองพันแปด สามพันสองเนี่ยผมทันอยู่นะนะครับตอนรู้ความแล้วนะนะครับทุกวันนี้ขึ้นไปห้าหมื่นแล้ว นะครับมันขึ้นเป็นกราฟครับนะครับ นะครับถ้านะครับเนาะจะคือพยายามพูดตลอดนะครับพระเครื่องมันมีราคากลางนะ นะครับ พระเครื่องมันเก็บไว้นะเก็บไว้รุ่นนี้สินะครับจะมีราคา มันจะขึ้นแน่นะครับคนเล่นพระถูกไหมครับ คนเล่นพระนะครับ พระเครื่องก็คือเงินทองทำไมเขาไม่ซื้อขายกันเองอะถูกไหมครับ เออนะครับมันเป็นสิ่งที่เราดูได้นะนะครับว่ามันจริงหรือไม่จริง นะครับ ไม่งั้น เป็นร้อยๆตู้เขาก็ซื้อกันเองแหละครับ ถูกไหมครับ เออถ้ารู้ว่ามันขึ้นราคาแน่เขาก็ต้องซื้ออยู่แล้วนะครับเพราะเก็บไว้มันก็ต้องมีราคาถูกไหมครับ เออนะครับ <coughs> มันเท่านั้นเองนะครับเนาะมันเป็นสิ่งที่เหมือนพูดง่ายๆว่านะครับโฆษณาชวนเชื่อนะครับกับสิ่งที่มันเป็นไปนะ นะครับมันเท่านั้นเองวันนี้นะครับ หลักใหญ่ใจความนะครับก็คือนะครับเนาะ ศึกษาครับนะครับศึกษา สะสมครับนะครับเอาตัวเองเอาความรู้ตัวเองนะครับเนาะ เอาความรู้ตัวเองนะครับ เป็นที่ตั้งนะพี่นะครับเนาะ อย่าไปแบบว่า ไปตามคนอื่นนะครับเหมือนแบบ ไม้หลักปักขี้เลนนะครับเอาง่ายๆสั้นๆครับนะครับสมมุติเพื่อนๆพี่จะแบบ จะเล่นหุ้นนะนะนะครับมีคนพูดว่าหุ้นนั้นหุ้นนี้นะครับ แล้วเราแล้วเราไม่มีความรู้อะนะครับคุณกล้าซื้อไหมอะ ผมไม่กล้าซื้อนะ ถูกไหมครับ เรา control ไม่ได้นะครับเนาะเหมือนนักธุรกิจดังๆที่เป็นคนแขกๆที่เขาใส่ เขามีหนวดนะครับ นะครับมีเงินเท่าไหร่นะครับเนาะ เอาเงินไปลงทุนกับสิ่งกับสิ่งที่ตัวเอง control ไม่ได้มันอันตรายนะพี่ นะครับมันต้องเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้นะครับเนาะเราควบคุมได้อะไรก็คือเรามีความรู้เรามีความรู้กับสิ่งนั้น ถูกไหมครับเราแย้งเรามีเหตุผลเรามีตรรกะ นะครับว่าเฮ้ย ของเนี่ยนะครับมันน่าเก็บเพราะอะไรถูกไหมครับมันน่าเก็บเพราะอะไร มันเก็บเพราะแท้นะนะครับมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะนะครับ ไม่ใช่แบบ มันมันยังไงอ๋อซื้อมาจากคนนั้นอ๋ออ๋อคนนั้นบอกว่าแท้ นะครับคนนั้นบอกว่าแท้เหมือนเราเอาอนาคตไปฝากกับคนนั้นนะครับ นะครับ แล้วผ้าวันหนึ่งนะครับ <coughs> คนนั้นก็พลาดขึ้นมาล่ะ ถูกไหมครับ เฮ้ยคนนั้นเหรอที่เรื่องเช็คสามร้อยล้านเปล่า ที่โดนไปเฮ้ยคนนั้นถูกไหมครับอ้าวแล้วที่คุณอ้าง ว่าคนนั้นแล้วความน่าเชื่อถือมันไม่มันมันไม่เหลือเลยนะ เพื่อนพี่นะครับนี่แหละครับนะมันสิ่งที่เรา control ไม่ได้เพราะคุณต้องใช้ชื่อเสียงเขาถูกไหมครับคุณต้องใช้ชื่อเขา นะครับแต่ถ้าคุณ control ได้นะครับเนาะ control ได้คือนะครับเราบอกกันนะครับนะว่าเฮ้ย แท้ยังไงนะครับแท้ยังไงอะไรยังไงให้เขาเข้าใจนะครับธรรมชาติความเก่าพิมพ์นะนะครับแนวทางการเล่นหานะมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะนะครับ มันเท่านั้นเองครับพี่นะครับ เนาะ <coughs> นะครับ มันก็เล่นตาม ความรู้ของเรา นะครับ เออนะครับมันไม่จำเป็นต้องไปแบบ เฮ้ยเราไปอ้างเขาเพื่อที่เราอยากจะขายแพงๆเท่าเขาถูกไหมครับ แต่อย่าลืมครับนะครับเรายังไม่ดังนะครับคุณไม่มีทางซื้อเข้าราคาเดียวกับ อาจารย์บอท่าพระจันทร์แน่อาจารย์โทแน่อาจารย์พจน์แน่ถูกไหมครับ คุณไม่มีวันซื้อเข้าราคาเดียวกับใครเพราะอะไรนะครับ เวลาคุณจะซื้อเราไม่ดังถูกไหมครับนะครับเราชอบพอกัน อ่ะลุงป้าขายเท่าไหร่ ถูกไหมครับเขาก็อ่ะเอ่ยราคามาแต่ถ้าอาจารย์บอยอาจารย์พจน์อาจารย์โทนถามกลับกันนะครับ ไปถามเอาภาพไปให้อาจารย์พวกนั้นดูนะครับแล้วถามเขาว่าเท่าไหร่นะครับ ราคามันราคามันอยู่บนเพดานบ้านแน่นอนครับนะครับ ราคาซื้อเข้ามันก็ต่างกันแล้วนะครับแล้วคุณอยากจะไปขายราคาเดียวกับเขาอะ ถูกไหมครับ คุณว่าเอาเปรียบเขาไหมครับนะครับเขาก็ต้องขายพร้อมชื่อเสียงเขาถูกไหมครับ ชื่อเสียงเขาถูกไหมครับ มันก็ต้องแพงนะครับแล้วคุณมาดูว่าเอ้ยเขาขายเท่านั้นไงจะขายเท่าเขามันเป็นไปไม่ได้ครับ นะครับมันเป็นไปไม่ได้ครับนะครับเหมือน เอาง่ายๆครับคุณเมียคุณคุณมีเมียนะสมมุตินะครับเมียทำงานอยู่ กางเกงยีนรีวายแล้วกันนะครับนะเย็บยีนรีวายนะครับเนาะวันหนึ่ง เมียคุณเบื่อออกคือออกมานั่งเย็บอยู่บ้านนะครับเย็บกางเกงยีนเหมือนกันเลยนะครับรู้ว่าเฮ้ยรีวายมาเย็บยังไงมาเย็บเองเลยนะครับแต่ติดแบรนด์รีวายไม่ได้มันจะโดนมันจะโดนลิขสิทธิ์คุณเย็บยีนขึ้นมาแล้วคุณจะขายเท่า ยีนรีวายอ่ะ คุณว่าคุณจะขายได้ไหมครับ ถูกไหมครับมันไม่มีวันขายได้ครับนะครับเรายืนอยู่บนหลักความจริงครับนะครับ บางคนชอบถามจำครับมันเล่นเท่าไหร่มันเท่าไหร่มันแพงเท่าไหร่ นะครับมันเล่นเท่าไหร่ผมถามคุณกลับครับคุณจะเอาราคาไหน ราคาชาวบ้านราคาแผงจรยุทธ์หรือราคาเซียนนะครับ คุณตอบผมหน่อยครับ ถูกไหมครับ มันไม่มีราคาเท่ากันผมถึงบอกพระเครื่องมันไม่มีราคากลางและผมพูดมาตลอดนะ ถูกไหมครับราคากลางมันต้องเหมือนทองนะครับทองนะครับคุณไปขายเชียงใหม่หรือขายเบตงหรือขายอีสานหรือขายกรุงเทพ ราคามันจะใกล้ๆกันเพราะมันเป็นราคากลางจริงๆนะครับเหมือนแบงค์พันน่ะใช้ที่ไหนมันก็มีค่าพันบาทถูกไหมครับ พระเครื่องเนี่ยนะครับอย่าว่าแต่ขายที่นี่เลยนะครับปากซอยปากซอยยันท่าพระจันทร์คุณลองไล่ขายไปนะครับอย่าว่าแต่ราคากลางเลยจะมีร้านไหน <laughs> รับซื้อหรือเปล่า ถูกไหมครับถ้ามีรับซื้อมันไม่มีทางเท่ากันนะครับเอาแค่ง่ายๆสั้นๆครับนะครับราคาชาวบ้าน ราคาแผงจรยุทธ์ราคาตลาดนัดปากซอย <laughs> ราคานัด ใหญ่ราคานัดประกวดราคาห้างราคาเซียนใหญ่มันไม่มีเท่ากันผมพูดถูกไหม นะครับแค่นั้นมันก็ไม่เท่ากันแล้วครับนะครับ เออนะครับมันมามาถามราคาเขาเล่นกันเท่าไหร่เท่าไหร่ ผมตอบให้ไม่ได้แหละครับนะครับเพราะอะไรครับนะครับผมบอกตลอดว่าผมดูทุนเป็นหลักนะครับผมดูทุนเป็นหลักนะครับ ผม พอใจจะปล่อยราคานี้นะครับเนาะ คุณโอเคได้กันก็ก็คือได้กันนะครับเท่านั้นเองพี่นะครับ แล้วนะครับความบริสุทธิ์ใจของผมนะครับที่ผมมีให้ทุกคนนะครับนะความบริสุทธิ์ใจของผมคือนะครับเนาะผมปล่อยราคานี้นะครับผมดูทุน ผมปล่อยราคานี้นะครับผมอาจจะปล่อยถูกกว่าเขา ถูกกว่าเขาหรือแพงกว่าเขา นะครับเขาเล่นกันเป็นหมื่นเป็นแสนผมปล่อยหลักพันนะครับ แต่เชื่อครับผมประกันให้ กับผมประกันให้เท่ากับที่คุณซื้อมาเป็นหมื่นเป็นแสนนั่นแหละ อันนั้นคือความบริสุทธิ์ใจของผมนะครับที่ผมมีให้ทุกคนนะ <laughs> นะครับเพราะผมดูแท้ผมดูแท้มันก็คือแท้ นะครับจะมาอ้างว่าผมไม่เคยอ้างนะว่าผมขายถูกแล้วผมไม่ประกัน นะครับ ไม่ใช่ครับนะครับอันนั้นคือความบริสุทธิ์ใจของเรานะครับเนาะ <laughs> นะครับเหมือนรถนะครับเนาะไปเข้าศูนย์เนาะนะครับไปเข้าศูนย์บริการเนาะ Honda Mitsu Toyota ถูกไหมครับจะมีประกันนะครับ อะไรสิบห้าวันหมื่นโล ห้าหมื่นโลนะครับ แล้วทำไมอู่ข้างทางนะครับเราเป็นอู่เล็กๆข้างทางทำไมเราจะประกันไม่ได้เหรอครับถูกไหมครับ เราก็มีฝีมือนี่เราก็มีความมั่นใจของเรานะครับประกันสิบห้าวันสิบห้าประกันสิบห้าวันประกันเดือนนึงก็ยังดีที่ประกันถูกไหมครับ เราไม่จำเป็นแต่เฮ้ย จะมาอ้างว่าเฮ้ยไม่ไม่ได้ไม่ไม่ผมไม่ประกันหรอกเพราะผมถูก ผมซ่อมถูกกับเขาซ่อมสู่อู่ใหญ่ถ้าคุณอยากได้ประกันคุณก็ไปซื้อไปเช่าอู่ใหญ่ดิ ผมไม่เห็นด้วยนะครับเนาะผมไม่เห็นด้วยครับนะครับ เรามั่นใจในฝีมือเราเรามั่นใจในสายตาเราเราก็ต้องประกันได้เหมือนกัน นะครับอันนี้คือความ บริสุทธิ์ใจอะนะพี่นะครับที่เรามีให้กันนะครับเนาะในวงการพระเครื่องนะ นะครับมันเท่านั้นเองนะคุณพี่ นะครับ จะมาบอกเฮ้ยพระเป็นแสนเป็นล้านสิบล้านเขาเล่นกันไปสิบล้านนะครับกูปล่อยห้าหมื่นกูปล่อยแสนหนึ่งกูไม่ประกันหรอกนะครับ เพราะเขาพระราคานั้นมันไม่ใช่ <laughs> ผมบอกว่ามันไม่ใช่นะครับเนาะ ห้าหมื่นแสนก็เงินครับนะครับ นะครับพันห้าพันห้าร้อยก็เงินครับนะครับ เท่านั้นเองเป็นพี่ นะครับมันถึงเกิดช่องว่างไงนะครับ พอขายไม่ได้เท่าเขาก็โวยวายนะครับ แต่คุณไม่กล้าประกันไง ถูกไหมครับคุณไม่กล้าประกันในสิ่งสองในในในสิ่งของของคุณน่ะ ถูกไหมครับ เออนะครับ ถ้าคุณ มั่นใจนะครับเนาะอ่าปล่อยห้าหมื่นแสนห้าแสน พระเขาเล่นกันเป็นสิบล้านเลยผมปล่อยแค่ห้าแสนนี่แหละแต่ผมประกันให้เท่ากับสิบล้านนั่นแหละ ถูกไหมครับมันก็เท่านั้นเอง นะครับถ้าคนซื้อ คุณไปเขาดูจบมันก็จบถูกไหมครับ มันก็แค่นั้นเองนะ นะครับมันคือความ จริงใจที่มีให้กันในวงการพระเครื่องนะครับผมนะ ก็มานะครับผม มาลงกล้องกันนะครับเนาะ เป็นพระสมเด็จนะครับหลวงพ่อกวยหลังพระสิวลีนะครับเนื้อผงน้ำมันนะพี่ ก็ดูนะนะครับเนื้อผงน้ำมันจะเป็นวันนะอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คาบไข่นะครับเนาะของผงน้ำมันนะครับผม นี่ เห็นไหมครับ คราบไข่เขาจะมาจากในเนื้อนะพี่นะครับมันไม่ใช่เปื้อะๆเลอะๆใช่ไหมครับ นี่ นี่นะพี่ พิมพ์นี้นะครับเนาะท่านถอดพิมพ์มาจากวัดราชนัดดานะครับ แต่เนื้อผงน้ำมันเนี่ยสูตรท่านนะครับเห็นไหมครับจะออกเนี่ย ขาวๆเหลืองๆแล้วไข่ขาวๆเนี่ย นี่นะพี่ นี่นะครับ นี่นะ นะครับก็โอเคนะนะครับพี่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเมื่อพี่เช่นเคยนั่นแหละที่แวะเข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ